สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะคะ แม่เพ็ญกะกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้เนาะ วันนี้วันอังคารนะคะ FC แม่เพ็ญกะขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ เนาะ อ่ะ ส่วนคลิปนี้แม่เพ็ญได้แนวทางนะคะ ฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักด้วยกันนะคะ ก็มีของหมอดูเลขเด็ดสุดใจพารวย พ่อเกรียง อาจารย์ไสว แม่ลิ้วพารวย ตาปากน้ำโพเขาฝากมานะคะ ทั้งหมดเจ็ดสำนักนะคะ อยู่ในคลิปนี้แสดงว่าแม่เพ็ญจะสรุปเทื่อเดียวนะคะ ของเจ็ดสำนักให้กับ FC ทั้งช่องในคลิปนี้คลิปเดียวจบเด้อจ้าเนาะ เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญแน่นะคะ ช่วงนี้แนวทางฮานอยบ่ค่อยมีคนเบิ่งเลยเนาะค่ะ มีแค่เบิ่งคนบ่ถึงพันเลยเนาะ แม่เพ็ญเบิ่งคลิปแต่ละมื้อเนาะ โอ้ย คนหายไปไสหมดเนาะ คือถิ่มแม่เพ็ญคักแท้นะคะ เนาะ ถึงจะเข้าจะหลุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ เนาะ ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนทุกอาจารย์ คิดค้นสูตรมาให้แม่เพ็ญลงในช่องให้กับ FC ทั้งช่องเนาะ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็แม่เพ็ญก็อยากให้เข้าทุกทุกมื้อนั่นแหละเนาะ อยากให้ทุกคนถูกนั่นแหละ แต่มันก็ถูกแน่ผิดแน่นะคะ คนเฮาเนาะ ก็บางเทื่อก็การเสี่ยงโชคก็อยู่ที่ดวงเฮานำนะคะ FC คือเมื่อวานนี้เนาะ พ่อเกรียงส่งเลขให้แม่เพ็ญสี่คู่ พ่อบอกว่าซื้อเอาไว้นะลูก เลขมันจะออกแบบนี้แบบนี้เนาะ แค่สี่คู่เพิ่นส่งมาให้มี 4070 กับ 4171 แค่นั้น เพิ่นว่าบ่ต้องกลับเด้อลูกว่าซั่น เจ้าของก็ไปนำแล้วก็กลับพร้อมนะคะ บ่แม่นซื้อแต่ของพ่อเกรียงเด้ ซื้อทั้งของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ ซื้อทั้งของ ผอ.ดูเลขเด็ด แล้วก็ซื้อของไผอีกสำนักหนึ่ง หลวงตานะคะ แม่เพ็ญซื้อสี่สำนักนะเมื่อวานนี้ มันก็เลยลงทุนไปเยอะได้อยู่เนาะ ได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะคะ FC เนาะ อันนี้แหละ ก็ลงทุนหลาย แต่ว่าได้บัดถูกมากก็ได้กำไรหน่อยๆ นึงเนาะ ถ้าบ่ถูกมันก็เบิด <laughs> เนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ FC นี่ล่ะ ใจเฮามักเนาะ จะเสียจะได้มันก็อยู่ที่ใจเฮาเด้อจ้าเนาะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ สู้ๆ เด้อจ้า อ่ะ เฮามาเบิ่งค่ะ ผลฮานอยพิเศษ เมื่อวานนี้บนออก 941 ล่างออก 57 ส่วนฮานอยปกติบนออก 132 ล่างออก 30 แล้วก็ฮานอยปกติ โอ้ย มาเว้า โอ้ย ลืมเอาปากกามาเปลี่ยนอีกแล้วนะ FC จ้า อย่าถือสาแม่เพ็ญเด้อจ้าเนาะ ว่าสิเอาปากกามาเปลี่ยนก็ลืมอีกแล้วนี่เนาะ อ่ะ ฮานอย VIP นะคะ บนออก 657 ล่างออก 16 นะคะ อันนี้ฮานอย VIP เด้อจ้ะ มาเบิ่งของพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนี้วิ่งรูด 6 กับ 7 ตัววิ่งตัวรูดยังมาอยู่นะคะ 6 กับ 7 มาทั้งสองตัว แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งรูด 5 กับ 6 5 มานะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 57 มาสองฮานอยเนาะ มาฮานอยพิเศษล่างกับฮานอยปกติ ฮานอย VIP บนเนาะ นี่ค่ะ เข้าสองฮานอย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูด 5 กับ 9 5 มาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนของพ่อเกลียงวิ่งรูดเด่นมาสามตัวเข้าสองตัวนะคะ จับคู่ให้เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือ 16 ตรงๆ ล่างของนอย VIP ของอาจารย์ไสว 1 กับ 0 มาทั้งสองตัวนะคะ จับคู่ให้เข้าสองฮานอยนะคะ ก็คือให้มา 14 เลขออก 41 บนของฮานอยพิเศษ แล้วก็ให้มา 30 ล่างออก 30 ล่างของฮานอยปกตินะคะ เข้าสองฮานอย เข้าชุดเน้นเนาะ สุดใจพารวยให้วิ่งรูด 9 เม็ดเดียว 9 บ่มาเด้อค่ะเนาะ จับคู่ให้มี 05 04 06 เลขออก 0330 นะคะ ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมาเมื่อวานนี้วิ่งรูดเข้าสองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้พลาดไปเนาะ ให้ 67 เลขออก 57 ส่วน 3 เนาะ มาทั้งบนทั้งล่างเลย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ของตาปากน้ำโพวิ่งรูดเข้าสองฮานอยนะคะ มาฮานอยปกติกับฮานอย VIP จับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ก็คือ 57 บนของฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ 57 ค่ะ นะคะ นะ เฮาก็มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 20 วันนี้กันต่อเลยนะคะ มาเอาฮานอยแยกกันก่อนนะ สำหรับแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำวันนี้เนาะ เศษตาให้รูดกับ 2 จับคู่สองบนล่างมี 97 0 27 20 ส่วนชุดสามตัวบนมีสองชุด 920 แล้วก็ 297 เนาะ มาต่อฮานอยปกติให้รูดที่ 2 กับ 5 บนล่าง ชุดสองตัวบนล่างมี 25 28 55 58 ชุดสามตัวบนมีสองชุดเนาะค่ะ ก็คือ 285 แล้วก็ 525 มาต่อฮานอย VIP ให้รูดที่ 6 กับ 9 บนล่าง จับคู่ชุดสองตัวบนล่างมี 60 63 90 93 ชุดสามตัวบนมีสองชุดก็คือ 693 แล้วก็ 960 นะคะ เมื่อวานนี้ของตาก็เข้าอยู่เด้อจ้ะเนาะ มาฮานอย VIP ค่ะ จับคู่เข้า 57 นอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าสองฮานอยเนาะ มาฮานอยปกติกับ VIP วันนี้ก็ได้มาแล้วก็รอแคปหน้าจอพร้อมของเขาฝากมากันเด้อ เฮามาเอาของเขาฝากมาสำหรับแนวทางฮานอยรวม ฮานอยรวมว่าซั่น ฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้นอยพิเศษให้รูดที่ 1 กับ 2 บนล่าง จับคู่ชุดมี 12 13 22 23 ชุด 3 ตัวบนให้มา 2 ชุด ก็คือ 123 แล้วก็ 212 มาต่อฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 6 บนล่าง จับคู่ชุด 2 ตัวมี 54 55 64 65 ชุด 3 ตัวบน 565 และ 654 ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูด 8 กับ 9 จับคู่มี 84 85 94 95 ชุด 3 ตัวบนมี 2 ชุดก็คือ 895 และ 984 นะคะ ส่วนเมื่อวานของเขาฝากมาเนาะ วิ่งรูดมาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะคะ บ่เข้าค่ะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพและเขาฝากมาวันนี้นะคะ อ่ะ ได้กันหรือยัง ไปต่อนะคะ FC มาเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพนะคะ สำหรับฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 5 นะคะ จับคู่ชุดมี 20 25 27 แล้วก็ 29 50 53 55 และ 58 นะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ผลงานของตาทำผลงานออกมาได้สองฮานอยนะคะ ก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP เนาะ จับคู่ให้เข้าสองฮานอย ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งตัวเนาะ วันนี้ตาให้มาใหม่ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 2 กับ 5 จับคู่ชุดมี 20 25 27 29 แล้วก็ 50 53 55 และ 58 นะคะ เอามาต่อที่ของอาจารย์ไสว สำหรับแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสววันนี้ให้วิ่งรูดบนล่างมา 1 กับ 0 จับคู่ชุดมี 10 13 14 17 30 40 70 90 ชุดกันก็จะมี 76 11 33 และ 44 นะคะ ของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูดเข้าทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่เข้าสองฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะ เข้าสองฮานอยค่ะ ส่วนวันนี้อาจารย์ให้วิ่งรูดมาใหม่บนล่างให้เด่นที่ 1 กับ 0 จับคู่ชุดมี 10 13 14 17 แล้วก็ 30 40 70 90 ชุดกันก็คือ 76 11 33 นะคะ แคปหน้าจอเอาของอาจารย์ไสวแล้วก็ตาปากน้ำโพกันก่อน ไปต่อเด้อจ้ะ มาค่ะ เฮามาต่อที่แนวทางของพ่อเกรียง วันนี้แนวทางฮานอยรวมพ่อให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 5 6 นะคะ จับคู่ชุดเน้นมี 14 15 16 แล้วก็ 24 25 26 ส่วนชุดรองก็คือ 34 35 และ 36 ค่ะ เมื่อวานของพ่อเกรียงวิ่งรูดมาสองตัวนะคะ ส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอยมาที่ 16 ล่างของนอย VIP เข้าตรงๆ ค่ะ ส่วนวันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 4 5 6 จับคู่ชุดเน้นก็จะมี 14 15 16 แล้วก็ 24 25 26 ชุดรอง 34 35 แล้วก็ 36 ด้วยค่ะเนาะ เฮามาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 5 กับ 2 จับคู่ชุดเน้นมี 52 91 40 94 44 ชุดรองมี 56 50 20 หรือว่า 22 นะคะ ส่วนเมื่อวานแม่จับคู่ให้หลุดนะคะ FC บ่เข้าเนาะ แม่จับคู่ให้บ่เข้า แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาอยู่หนึ่งตัวนะคะเนาะ วันนี้แม่ให้มาใหม่วิ่งรูด 5 กับ 2 นะคะ FC บนล่าง ส่วนชุดเน้นสองตัวมี 52 91 40 94 และ 44 ส่วนชุดรองมี 56 50 20 แล้วก็ 22 เด้อจ้ะเนาะ มาแคปหน้าจอของพ่อเกรียงกับแม่ลิ้วกันต่อนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ โอเคนะคะ ได้แล้วก็ไปต่อนะคะ เอามาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยรวมของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ พ่อให้วิ่งรูดบนล่างมา 2 กับ 3 นะคะ จับคู่ชุดมี 26 27 28 36 37 และ 38 นะคะ นะคะ เบอร์โทรติดต่อยังเบอร์เดิมเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดอยากจะโทรติดต่อหาพ่อโดยตรงนะคะ ก็โทรไปได้เบอร์ 084 637 5116 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ พ่อให้วิ่งรูด 6 กับ 7 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ส่วนวันนี้พ่อให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 2 3 มาที่ 2 กับ 3 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ เด่นมาที่ 2 กับ 3 บนล่าง จับคู่ชุดมี 26 27 28 36 37 และ 38 นั่นเองค่ะ สุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้มาปิดด้วยของสุดใจพารวยนะคะ ผู้ใดที่ติดตามช่องสุดใจพารวยก็ย้ายไปติดตามได้นะคะ เพราะว่าช่องสุดใจพารวยถูกเพิ่น อิหยังก็ผิดกฎ YouTube นะคะ ก็เลยเขาให้ปิดก่อนเนาะค่ะ เขาเจ้าให้ปิดช่องสุดใจพารวยเนาะ เพิ่นตั้งชื่อช่องใหม่ ตั้งช่องใหม่ขึ้นมา ชื่อช่องแม่เพชร Channel นะคะ แม่เพชร Channel ค่ะ ของช่องสุดใจพารวยนะคะ FC เนาะ ฝากเข้าไปกดติดตามได้นะคะ ช่องแม่เพชร Channel นะคะ ของช่องสุดใจพารวยเด้อจ้ะเนาะ เพิ่นตั้งช่องใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ช่องเก่าช่องเดิม แม่เพ็ญว่า เอ้า คือบ่เห็นลงคลิปจักเทื่อ แม่เพ็ญทักไปถามเมื่อวานนี้พอดี ก็เลยว่าเพิ่นว่าช่องถูกแบนว่าซั่น ทำผิดกฎเขาเนาะ เพิ่นก็เลยตั้งช่องใหม่ขึ้นมาเด้อจ้าเนาะ สุดใจพารวยให้มาวิ่งรูดวันนี้ 6 เม็ดเดียวบนล่างชุด จับคู่ชุดมี 63 67 60 83 87 80 นะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะ สุดใจพารวยวิ่งรูด 9 บ่มานะคะ หลุดค่ะเนาะ แต่ให้ 0 มา แต่ว่า 0 บ่มี 03 เนาะ คันมี 03 ก็จะเข้าอยู่ฮานอยปกติ แต่ว่าบ่มีนะคะ วันนี้ให้มาใหม่แล้ว วิ่งรูดบนล่าง 6 เม็ดเดียว จับคู่ชุดมี 63 67 60 83 87 และ 80 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ หมอดูเลขเด็ดและสุดใจพารวยวันนี้เนาะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อจ้ะ วันนี้แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณทุกเซียนทุกอาจารย์และ FC ทางช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ